สวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคน วันนี้พบกับครูลัดดาในวิชาภาษาไทยนะลูก วันนี้เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะนักเรียนเตรียมหาหนังสือเล่มนี้ได้หรือยังลูก หนังสือหลักภาษานะคะเล่มสีม่วงที่เราเรียนเทอมที่แล้วนะลูกเราจะเรียนต่อก่อนนะคะเรายังไม่ขึ้นบทที่เจ็ดนะลูกเราจะใช้เล่มนี้ก่อนนะคะอ่านักเรียนหาเล่มนี้ให้เจอนะคะ แล้วเราจะต่อกันด้วยสระ เอะนะคะบทที่สิบสระเอะนะลูกอ่านักเรียนหาหนังสือมาแล้วก็เตรียมดินสอนะลูกนะเตรียมดินสอ เตรียมไม้บรรทัดแล้วก็ ยางลบ สีสีแดงสักหนึ่งแท่งนะคะนักเรียนเตรียมสีแดงไว้หนึ่งแท่งนะลูกของคุณครูจะใช้ปากกานะคะให้นักเรียนเตรียมสีไว้นะคะอ่านักเรียนหาเจอหรือยังเล่มนี้นะคะอ่าเตรียมเลยนะคะและให้นักเรียนเปิดหน้าที่สี่สิบห้านะลูกเราจะเรียนสระเอะ สระเอะจะมีสระเอ กับสระอะใช่ไหมคะสระเอเออะเอนะคะเออะเอจำไว้นะคะลูกเออะเอ อ่านักเรียนเจอหรือยังคะ นักเรียนเจอแล้วนักเรียนเปิดหน้าสี่สิบห้ารอคุณครูไว้เลยนะคะนักเรียน นะสี่สิบห้าคุณครูขออนุญาตกลับหน้ากล้องก่อนนะลูกนะ อ่ากลับหน้ากล้องก่อนเห็นหน้าคุณอ้าวนี่นะคะนี่ เราจะมาสระเอะกันนะลูกเห็นไหมคะบทที่สิบหน้าที่สี่สิบห้านะคะ หน้าที่สี่สิบห้าบทที่สิบนะคะสระเอะ อ่าเรามาดูคุณสมบัติของสระเอะกันก่อนเลยนะคะ สระเอะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ สระเอะเออะคือเอะมีเสียงสั้นคุณครูวงกลมไว้ให้เลยมีเสียงสั้นเอะนะคะนักเรียนลองออกเสียงสิคะเอะเอ เอจะยาวนะคะเอะจะคู่กับเอใช่ไหมคะเออะเอะนะคะ จะเป็นเสียงสั้น อ่าคุณสมบัติข้อที่สองเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลางสระเอและสระอะนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าเกะเห็นไหมคะนักเรียนเกะเอากอไก่ใส่ตรงกลางฉะนั้นกอไก่ก็เป็นพยัญชนะ ต้นนะลูกกอเอเกะตอเอเตะ ลอเอ เละแล้วก็ไปยันใหญ่นะคะแปลว่ายังมีอีกมากเลยใช่ไหมคะ อ่าอย่างเช่น บอเอเบใช่ไหมคะ ปอเอเปอ่ายังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ อ่าคุณสมบัติข้อต่อไปอันนี้สำคัญเลยนะคะนักเรียนข้อที่สามเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ข้อสามนักเรียนดูนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอะ เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู อันนี้เราเรียกว่าไม้ไต่คูนะคะลูก นะคะ เช่น ดูตัวอย่างนะคะกอ เอะบอ เก็บนะคะ แต่เวลาเขียนต้องเป็นแบบนี้นะลูกสระอะตัวนี้กระโดดขึ้นไปแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูนะคะกอเอ เกเกบอ เก็บนะคะตอเอเตเตมอ เต็มนะคะลอเอ เละเละกอเล็ก นะคะลอเอเละเละกอเล็กนี่นะคะ อันนี้คือเสียงอ่านของเขานะคะคืออ่านสระเอะ เป็นเสียงสระเอะนะลูกแต่เวลาเขียนสระอะตัวนี้แปลงร่างขึ้นไปเป็นไม้ไต่คู จำไว้ให้ได้นะคะ อ่า เราเคยในเรียนในเล่มสีชมพูใช่ไหมคะว่า สระเอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเขียนเป็นในรูปแบบนี้ก็คือสระเอ แล้วก็ไม้ไต่คูอยู่ข้างบนนะคะอันนี้คือ สระเอะมีตัวสะกดนะลูก ฉะนั้น ทวนใหม่นะคะสระเอะมีเสียง สั้นนะคะ เขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลางระหว่างสระเอกับสระอะนะคะเนี่ยกอไก่ใส่ตรงกลางตอเต่าพยัญชนะต้นลอลิงพยัญชนะต้นนะคะกอเอเกตอเอเตลอเอเละ นะคะแล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยนะคะที่เราเอามาผสมกันได้นะคะ อ่าคุณสมบัติข้อที่สามเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูนะคะก็คือเลขแปดไทยนั่นเอง ถ้าในภาษาไทยเราเรียกว่าไม้ไต่คูนะคะ อ่าอย่างเช่นกอเอเกเกบอเก็บนะคะแต่เวลาเขียนต้องแบบนี้นะคะ ตอเอเตเตมอเต็มเต็ม ลอเอเละเละกอเล็กนะคะ ทีนี้มาดู วิธีการเขียนสระเอะนะลูกนะนักเรียนเคยเขียนสระเอกับสระอะไรมาแล้วคะสระอะก็คือหัวกลมก่อนนะลูกหัวกลมตรงขึ้นไปนะคะนี่มีสองจังหวะหนึ่งหัวกลมแล้วก็ตรงขึ้นไปสอง อ่าแล้วก็สระอะนะคะหมุนหัวออกนะลูกสระอะ อ่าฉะนั้นนักเรียนเขียนมาฝึกเขียนให้ถูกวิธีว่าเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ อ้าวเขียนกันเลยหัวกลมตรงขึ้นไป ขีด สระอะอยู่ข้างหลังนะคะนี่ได้ไหมคะอ้าวลงมือเขียนได้เลย หัวกลมขีดแล้วก็สระอะนะคะ อ่านักเรียนเสร็จไหมคะอ่านักเรียนเขียนเองนะคุณครูเขียนให้ดูตัวอย่างแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าต่อไปแล้วนะลูก อ่าน่าจะเสร็จกันแล้วนะคะ A R A เอาบอกค่ะคะเอาห้าครั้งห้าครั้ง A R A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  R A นะคะ A R A นะลูกนะ อ่าเรียบร้อยหรือยังลูก อ่าเรียบร้อยแล้วเราจะไปหน้าที่สี่สิบหก นักเรียนนะคะจะอ่าเราต้องทำพร้อมกันนะลูกเราต้องทำพร้อมกัน ค่ะนักเรียนไม่ต้องรอคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะนักเรียนทำพร้อมกับคุณครูลัดดาไปเลย นะคะ อ่าแบบฝึกหัดนะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วในเล่มสีชมพูเราเรียนไปแล้วนะลูกอันนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วอ่ากอไก่คำสั่งแรกเติมพยัญชนะต้นให้เป็นคำที่มีความหมาย อ่าเติมตัวอะไรดีนะ อ่ะอันนี้คุณครูให้อิสระก็ได้นะคะแต่คุณครูลัดดาเติมกอไก่อ่าคุณครูลัดดาเติมกอไก่เป็นกอยเอเกะนะคะ อ่าอันนี้ก็เติมพยัญชนะต้นเหมือนกันตัวอะไรดีนะ อ่าคุณครูลัดดาคิดออกแล้วคุณครูใช้ตอเตา ตอเอ เตะนะคะ อะไรกะคะเนี่ย อะไรกะนักเรียนชอบวางของ เกะกะถูกต้องเกะต้องตัวอะไรคะลูกกอไก่นะลูกนะกอไก่พยัญชนะต้นอ่ากอเอเกะตอเอเตกอเอเกะกออากะเกะกะอะไรนะคะ อ่านักเรียนอย่าทำเสียงอะไรอะ อะไรอะไรนะคะสระเอเออาเออะนะคะก็เป็นตัวอะไรลูกตัวออ่าง อ่าเห็นไหมคะได้และเอาอ่านในนะคะ กอเอเกะตอเอเต กอเอเกะกออากะเกะกะอเอเอออาอาเออะโอ ถ้านักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะนักเรียนก็จะเป็นเด็ก อ่านหนังสือเก่งนะคะ อ่าแถวแรกเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะลูกแถวที่สองจะมีตัวสะกดนักเรียนลืมตัวสะกดไปได้ยังลูกตัวสะกดมีกี่ มาตรานะ มีอยู่แปดนะใช่ไหมคะลูกอ่ามีอยู่แปด อ้าวอันนี้เอไม้ไต่คูหาพยัญชนะ ต้นที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด กอไก่นี่แม่อะไรคะแม่กกนะคะกอกอกก อ่าแม่กก อะไรดีคะ ใครคิดออกบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าออกไหมคะ อ่าถ้าไม่ออกคุณครูลัดดาคิดออกแล้วคุณครูลัดดาเติมลอลิง อ่าลอเอกอเล็กนะคะตัวเล็กนิดเดียวนะคะ อ่า ต่อไปดอเด็กล่ะดอเด็ก อะไรนะที่เป็นดอเด็กสะกดอยู่ข้างหลัง บางคนบอกคุณครูขาเป็ดได้ไหมคะปอเอดอเป็ดได้ลูก บางคนบอกคุณครูขาหอหีบได้ไหมคะ ได้หอหีบก็ได้หอหีบเป็นอะไรคะหอเอดอเห็ดนะคะอ่าคุณครูลัดดาตัดสินเลยคุณครูลัดดาใช้คำหอหีบ หอเอดอเห็ดนะคะ ใครใช้ปอปลาก็ได้นะลูกหรือใช้จอจานได้ไหมคะ จอจานก็ได้นะคะลูกจอจานก็จอเอดอเจ็ดนะลูก ต่อไป ตัวนี้อะไรนะนอนหนูสะกด อ่ามันลืมถามว่าดอเด็กแม่อะไรลูกแม่ กดนะคะแม่กดนอนหนู แม่กลนะคะ อ่านอนหนูมีตัวอะไรนะคะ อ่าตัวอะไรนะ อะไรนอนหนูสะกดนะปอปลาได้ไหมลูกปอเอเป เปนอเป็นนะคะเป็นอะไร ใครจะเป็นหอหีบก็ได้นะคะหอเอะนอเห็นนะคะ อ่าต่อไปมอม้า มอม้าตัวอะไรนะคะมอม้า อ่าใครคิดออกบ้าง เออต่อเต่าได้ไหมลูกตอเอะมอ เต็มนะคะเต็มคอควายก็ได้นะลูกคอเอะมอเค็มอ่าช่วยกันอ่านสิคะลอเอะกอเล็กหอเอะดอเห็ด ปอเอะนอเป็นตอเอะมอเต็มนะคะอันนี้คือคำสระเอะที่เขาให้เติมคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะเขาให้เติมพยัญชนะต้น อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียนดู ขอไข่ เติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมายคุณครูบอกแล้วตัวสะกดมีกี่มาตรานะลูก มีอยู่แปดมาตราใช่ไหมคะถ้าไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่าแม่กอกานะลูกกอกาอย่างเช่น นาฬิกาอย่างเงี้ยไม่มีตัวสะกดนะลูก อ่าต่อไปนักเรียนว่าเติมอะไรชอยเอ ชอยเอดอดอเด็กนะลูกชอยเอดอเช็ดเช็ดหน้านะคะแม่กดนะคะ รอยเอ รอยเออะไรคะเนี่ยรอเรือรอยเอวอเร็วเร็วหน่อยนะคะ เร็ว อ่าวอแหวนแม่อะไรนะคะแม่เกิลออกยากหน่อยนะลูกเกิลเอาลิ้นแตะที่เพดานเกิล อ่ารอยเออะไรคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยอ่าเห็นมือคุณครูลัดดาไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยรอยเอบอเล็บนะคะเล็บบอใบไม้ นี่บอใบไม้รอยเอบอเล็บนะลูก อ่าต่อไปตอยเอมอ เต็มนะลูกเต็ม อ่าดอยเออะไรคะดอยเอก็เด็กแม่กกนะคะ ปอเออะไรคะ ปอเอดอ เป็ดหรือใครนอนหนูก็ได้นะลูกนอนหนูก็ได้นอนหนูก็ได้อ่ะอันนี้เอาแบบชัดๆหน่อย หอยเอนอเห็นนะคะเห็นอุ้ยขอโทษคุณครูเลยไปหน่อยนะคะ อ่าเอาลบออกลบออกลบออกเลยไปนิดนึงอ่ายุกยิกหน่อยนะลูก <laughs> คุณครูถือมือหนึ่งอันนี้อันนี้ลบนะลูกลบลบลบ อ่าลบเลยนะคะ มอเอดอเม็ดนะคะเม็ด นี่นะคะ อ่าเติมได้แล้วนะลูก อ้าวต่อไป อ้าวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะลูกอ่ามาช่วยกันอ่านก่อนนะคะ อ่าชอเอดอเช็ด รอเอวอเร็ว รอเอบอเร็บ ตอเอมอ โทษโทษ โอ้ใช่แหละตอเอมอเต็มดอเอกอเด็กปอเอดอเป็ด หอยเอนอเห็นมอเอดอเม็ดนะคะอ่าเสร็จหรือยังคะ อืมน่าจะเสร็จแล้วนะลูกนะอ่าต่อไปคอควาย โยงคำที่เข้าคู่กันได้เหมาะสม อ่ะ อ่ามาดูก่อนนะลูกเรามาช่วยกันอ่านก่อนค่ะกอเอเกออาอา ออเอเอกออะกะ ลอเอเละมออือมือขอเอมอเข็มขออะดอขัดลอเอบอเล็บทอ เอทอ ทอทหารนะลูกทอเอ เท เทนะลูก เก เอเละเข็มเล็บ อ่าส่วนขวามือ อะ กะมือขัด เทอ่า คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนโยงเลยนะคะอย่างคำว่าเกะ กะอ่าเข้าคู่กันวางของเกะกะอันนี้ซ้ายมือของนักเรียนนี่ขวามือของนักเรียนเราเรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วนะลูกนะ อ่าต่อไปเออะไรคะ เออ่าเอก็ต้องอะนะลูกโยงมาหาอะเลย ต่อไปเละอะไรคะรอยเอเละโอ้นักเรียนทำสีเละอะไรเลยเละตอนนี้เหลืออะไรเละมือเละ ขัดหรือเละเทะอ๋อเละเทะนักเรียนก็โยงมานี่เลยเละเทะ นะคะเข็มอะไรผู้ชายต้องใส่กางเกงและต้องคาดเข็มขัดนะคะขออะดอขัดอยู่ตรงเลยเล็บอะไรคะเล็บมือ อันนี้คือโยงคำที่คู่กันให้เหมาะสมอ่าคุณครูจะอ่านให้ฟังนะและจำให้ได้นะลูกเกะกะ เอะ อะ เละ เทะเข็มขัดเล็บมืออ่า นักเรียนฟังไปก่อนก็ได้นะลูกเดี๋ยวนักเรียนทำที่หลังหรือใครจะสต็อปไว้เลยแล้วก็ฟังคุณครูไป นะคะ คุณครูจะอธิบายข้ององูก่อนนะลูกนะอ่ามา เติมคำที่มีสระเอะให้มีความหมาย อ่า เอะอะไรอะนะคะ อะอะไรอะนะต้องเป็นสระเอะนะลูกอ่าเอะอะถูกต้องนะคะ อ่าต่อไป อะไรปะคะอะไรปะ เปะปะนะคะปอเอเป อ่าเปอ่าเปปะ นักเรียนอะไรป่วยคะเนี่ยอยู่ข้างหน้าสระเอะ สระเอะก็คือเจ็บใช่ไหมคะเจ็บป่วย จอเอะเจ เจบอเจ็บอ่าเจ็บป่วยคำที่มาเติมเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดหรือคำมีตัวสะกดนะคะขอให้เติมไปแล้วคำนั้นต้องมีความหมายนะลูกอะไรอะไรขัดคะ เข็มขัดนะลูกเข็มขัด ขออะดอ ขอเข็มเข็มขอเอะมอ เข็มขัดใช่ไหมคะ น้ำปลามีรสอะไรคะอันนี้รสแปลว่ารสเปรี้ยวรสหวานนะคะใช้สอเสือ อ่าถ้าเป็นรถยนต์ใช้ถอถุงนะลูกรดน้ำต้นไม้ใช้ดอเด็กนะคะตัวสะกดไม่เหมือนกัน อ่ารสอะไรคะรสเค็มคอเอะ มอเค็ม ต้องเป็นสระเอะนะคะสิบอะไร สิบ สิบเอ็ดนะคะหรือสิบเจ็ดก็ได้นะคะแล้วแต่คุณครูระดาเอาสิบเอ็ด นะคะสิบเอ็ด ดอกอะไรคะ ดอกสระเอะดอกเข็มนะลูกดอกเข็ม อ่าตอนนี้ทำมาพร้อมกับคุณครูก่อนนะลูกเนาะ อ่าอันนี้เราสิบเอ็ดอันนี้เราเลขอะไรคะจะได้ไม่ซ้ำกับเอ็ดเอาเลขเจ็ดกันแล้วกันนะคะ อ่าจอเอดอ เจ็ดนะคะเลขเจ็ดอ่าเลขเจ็ด วันอะไรนะคะวันอะไรนะวันอะไรที่สระเอะนะลูกวันจันทร์สระอะไม่ใช่วันอังคารสระอะไม่ใช่ เอ๊ะวันพุธสระอุก็ไม่ใช่อ่ะไอ้วันอะไรดีนะ วันเสาร์สระเอาไม่ใช่นะลูก อ่าเป็นวัน วันอะไรนะที่พระจันทร์เต็มดวงอ่ะเราเรียกว่าวัน จะลอยกระทงแล้วลูกจะลอยกระทงวันอะไรคะวันเพ็ญนะคะ อ่าพอเอะ แล้วก็ใช้ยอหญิงนะลูกยอหญิงนะคะวันเพ็ญ อ่านักเรียนทำงานอย่างรวดรวดอะไรคะรวดสระเอะรวดรวดเร็วนะคะ รถอะไรคะเนี่ย รถเข็นนะลูกขอเอะเข เขนอ เข็นนะคะ อ่าทุกคนตัดอะไรลูกตัดเล็บนะคะ อ่าตัดเล็บรอเอะบอเล็บนี่นะคะ อ่าอ่านพร้อมกันลูกเอะอะ เปะปะ เจ็บป่วยเข็มขัด รถเข็ม สิบเอ็ดดอกเข็มเลขเจ็ด วันเพ็ญรวดเร็วรถเข็น ตัดเล็บอ่านี่คือเติมสระเอะ นักเรียนหน้านี้นักเรียนไม่ต้องส่งนะคะคุณครูจะให้นักเรียนส่งหน้าที่ สี่สิบเจ็ดจะให้นักเรียนทำเองคุณครูจะไม่บอกแล้วนะ นะคะ หน้าสิบนักเรียนทำแล้วก็ส่งคุณครูรัตดานะคะอ่าวงกลม จากตัวอย่างที่คุณครูรัตดาให้ทำมานะคะเติมชื่อภาพต่อไปนี้ด้วยคำที่ใช้สระเอะนะลูกดอกอะไร ดอกอะไรนะคะดอกเข็ม ดอกนี้มีแล้วนักเรียนก็มาดูเองตรงนี้เข็มเขียนยังไงก็ไปเขียนตรงนี้นะคะเนี่ยอันนี้อะไรคะเป็ด เขียนหรือยังคะปอเอะดอกเป็ดนี่นะคะเราก็เอามาเขียน สิบเอ็ดก็เขียนแล้ว อันนี้อะไรคะเล็บอ่าลองดูที่เล็บเขียนยังไงอันนี้คือใครนะเนี่ย สระเอก็ต้องเป็นอะไรคะ เขาเน้นที่เด็กนะคะเด็กดอเอะกอเด็กนะคะนักเรียนก็ใส่ตรงนี้ อ่านักเรียนทำเองนะลูกนะ อ่าชอชิง เติมคำที่ใช้สระเอะในช่องว่างให้ได้ใจความ พี่ทำไมเนี่ยอยู่เนี่ยพี่เตะเอาเตะเขียนยังไงนะ ตอเอะเตะอ่าเอาไปใส่เลยนะคะ ใส่เลยนะคะเนี่ยเตะ ฉันเป็นอะไรดี สระเอะลูกสระเอะสระเอะต้องเป็นสระเอะนะคะฉันเป็นเด็กดีดอเอะกอเด็กนะคะ พริกมีรสอะไรสระเอะรสเค็มมีไหมพริกกับรสเค็มหรือเปล่าลูก พริกต้องเป็นรสอะไรคะรสเผ็ด เผ็ดเขียนยังไงนะพอ เอดอเผ็ดโอ้เขียนเบาๆให้ดูนะคะ อ่าข้อสี่น้ำปลามีรสรสอะไรคะ รสเผ็ดใช่ไหม อ๋อน้ำปลาต้องมีรสเค็มเค็มเขียนยังไง คอเอมอเค็มอ่านะคะนักเรียนส่งครูหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะ นักเรียนทำหน้าสี่สิบเจ็ด เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ หน้าสี่สี่สิบหกคุณครูทำให้นักเรียนดูแล้วใช่ไหมเราทำพร้อมกันแล้วให้นักเรียนทำหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ส่งคุณครูหนึ่งหน้าแล้วก็หน้าสี่สิบแปด พ่อคาดอะไรคะเวลาขับรถต้องคาดเข็มขัดนะคะขอเอะเขเขมอเข็มขัด ใช่ไหมคะ ข้อหกสัปดาห์หนึ่งมีมีกี่วันลูก มีเจ็ดนะคะจอเอะเจเจดอเจ็ดนี่นะคะ ฉันชอบดูดวงจันทร์ทำไมทำไมคะ ตอเอะเตะเตะมอเต็มเต็มดวงนะลูก อ่านักเรียนทำมานะคะสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วก็ขอไข่ แยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ คำจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระและก็ตัวสะกดนะลูก อ่ะคุณครูยกตัวอย่างแล้วเนี่ยตอเต่าเป็นพยัญชนะอย่างค่ะเขาให้คำว่าเตะตอเต่าพยัญชนะต้นแล้วก็สระเอะนะคะตัวสะกดไม่มีนักเรียนขีด เละก็เหมือนกันนะคะอ่ามาดูเล็บบ้างเล็บลอลิงพยัญชนะต้นสระเอะบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะลูก เล็บเค็มปิดเห็นอ่านักเรียนเขียนเองนะคะ แยกแยกส่วนประกอบนะคะก็คือแยกพยัญชนะต้นแยกสระและก็แยกตัวสะกดนะคะสระอย่างคำเนี่ยลอเอะบอเล็บลอลิงสระเอะต้องกลับมาเป็นรูปเดิมนะลูกอย่าไปใส่สระเอไหมแต่ครูไม่ใช่นะคะต้องกลับมาเป็นรูปสระเอะแบบนี้ อ่าหน้าสี่สิบแปดแล้วก็หน้าสี่สิบเก้า อ่า ขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระ เอะนะคะอ่าคุณครูยกอ่าอ่านก่อนลูกยาเอะอะไป นั่นใคร นั่นใครเกะกะ ไม่เดินเปะปะ ดูนะเจ้าเป็ด เช็ดถูทุกวัน ฉันไม่พูดเท็จ พริกมีรสเผ็ด ควรเข็ดนะหนู ดอกเข็มของใคร กลีบใหญ่น่าดู เด็กเล็กพึงรู้ อ่อนน้อมถ่อมตน นักเรียนฝึกอ่านก่อนแล้วก็ขีดเส้นนะคะที่คุณครูให้นักเรียนเตรียมสีแดงไว้ให้นักเรียนใช้สีแดงขีดเส้นนะคะคำที่ใช้สระเอะอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งลูก อย่าเอะอะไปนั่นใครเกะกะ ไม่เดินเปะปะดูนะเจ้าเป็ด เช็ดถูทุกวันฉันไม่พูดเท็จ พริกมีรสเผ็ดควรเข็ดนะหนู ดอกเข็มของใครกีบใหญ่น่าดู เด็กเล็กพึงรู้อ่อนน้อมถ่อมตนอ่านักเรียนอย่าลืมขีดเส้นนะคะนักเรียนสังเกตนะคุณครูจะจะขีด เอะอะ นะคะขีดนี่เพราะว่าเป็นหนึ่งคำแต่มีสองพยางค์นะคะเกะกะหนึ่งคำสองพยางค์เกะกะนะคะเปะปะมันเป็นหนึ่งคำแต่มีสองพยางค์ เป็ดเป็นสระเอะ มีตัวสะกดนะลูกนักเรียนทำถึงหน้าสี่สิบเก้านะคะให้นักเรียน ลงมือทำงานได้เลยนะคะและคุณครูก็จะเปิดเพลงให้นักเรียนฟังไปด้วยเพลงสระเอะนะคะนักเรียนฟังเพลงสระเอะแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะเราส่งแค่หน้าสี่สิบเจ็ด แล้วก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าพอนะลูกส่งให้คุณครูรัตดานะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมลูกเดี๋ยวครูก็จะเช็คให้ว่าใครส่งนะคะวันนี้ขอถ้าของเล่มนี้ให้ส่งคุณครูด้วยนะลูก อ่า นักเรียนฟังเพลงไปด้วยเลยนะคะเพลงซาลาเอะแล้วก็นั่งทำงานนะคะชั่วโมงนี้ครูรัตดาก็สวัสดีนะคะลูก
เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้ากอเจ้าตัวอะหลังกอก็คือคำว่าเกะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มีสระเอะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาทิตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้าตอเจ้าตัวอะหลังตอก็คือคำว่าเตะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มีสระเอะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 โอโหโอโหโอโหเฮ